กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หายไปตั้ง 2-3 มื้อพี่น้อง โอ้ย ข่อยกะยุ่ง ข่อยกะยากเนาะ บ่มีเวลาได้อัดคลิปเลย มามื้อนี้มีโอกาสได้อัดคลิป คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ข่อยสิพามาเก็บบักเขียบหลังบ้าน มาเก็บบักเขียบกับบักสีดา นี่ เก็บมาได้แล้วส่วนหนึ่ง มาเบิ่งกกบักเขียบข่อย นี่มีกกน้อยเลย แม่เพิ่นบอกว่าให้เก็บเลยค่ะ มันตาตีแล้ว มันตาตี มันเป็นจั่งใดพี่น้อง แบบนี้บ่ตาตี นี่เก็บแล้วก็ว่าเอาไปบ่ม เพราะว่าให้มันสุกคาต้นน่ะ บ่ได้ฉีดอิหยังเลยเนาะ มันอันนี้ตามธรรมชาติ มันสิเป็นอันนี้เด้พี่น้อง มันสิเป็นหนอน อีหล่าอย่าฟ้าวไปเก็บเด้อ เปล่า เอาพี่ มาถือให้น้า น้าเก็บ นี่พี่น้องเบิ่ง มีอยู่สามต้นบ่ นี่กกน้อย กกหนึ่ง นี่กกที่สอง พูนอยู่พู้นอีกกกหนึ่ง ไป เดี๋ยวมาเก็บให้เบิ่งว่าสิเก็บได้หลายปานใด นี่ มาเบิ่ง มันเป็นจั่งใดตาตี มันตีบ่พี่น้องนี่ จะว่ามันตีบ่นี่ มันสิตีตัวเนาะนี่ นี่นะ นี่ พี่น้อง หน่วยมันเป็นก้อนอยู่แหม ต้นน้อยๆ หนึ่งเด้ ต้นต่ำๆ หนึ่ง หน่วยดก ดกดก พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ พูน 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 หน่วยนี้มันแตกแล้ว พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ พูนน่ะ พูน ฝั่งพู้นก็มี นี่พี่น้อง พี่ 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 เต็มเลย เห็นบ่พุ้น บาดนี้มันก็สูงอยู่ได้บาดนี้ สิเฮ็ดแนวใด สิโกงเอา เบิ่งเนี่ย อยู่ข้างใต้ก็เต็มอยู่ นี่ นี่ ได้หลายหน่วยแล้ว เต็มตะกร้าแล้ว แค่ง่าเดียวนี่เต็มตะกร้าละ จักตัวใดมันตีบ่ตีเด้อ ข้อยก็เก็บ นี่ด้วยเน่าก็มี โอ้ย อันนี้มันกิน นกมันกิน เฮ้ย นก <laughs> ไอ้แมงมันกิน <laughs> เดี๋ยวฝั่งนี้เอาไว้ก่อน มันทันได้ตีไง ไปเบิ่งฝั่งพุ้นปะ มา พี่ พี่น้อง พี่ หน่วยน้อยนี่มันก็แก่ได้นี่ นี่ ตาตี นี่อะ หน่วยบักใหญ่เลย นี่ โอ้ ตาตีแล้ว จักแม่นบ่แม่นดอก เก็บหาไป กอง กอง พี่น้อง กอง นี่ พุ่น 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 สูงเลย เห็นบ่ นี่ นี่ แก่แล้ว เอา นี่อะ เอาไปบ่ม ไป นี่ พี่น้อง ข่อยเก็บง่าเดียวแหมเต็มตะกร้าแล้ว ข่อยเลยสิบอกหลานให้ไปเอากะต่ามา กะต่าก็คือกะต่าหิ้ว ไปอีหล่าไปเอากะต่ามา <laughs> มาพี่น้อง หลังจากไปเอาตะกร้ามาแล้ว กะต่าแหม เออ เอาอีหล่าถือกะต่า <laughs> มันหลายแฮงเว้ย หน่วยนี่ หน่วยน้อยๆ มันก็ตีแล้วนี่ ว่าตาตีก็เก็บเนาะ พุ้นเบิ่งแหน่ ดกแฮงแบบ ดกจนง่ากองน่ะ เอา เห็นบ่พี่น้อง เจ้าแนมเห็นบ่ ไปเบิ่งว่าสิเก็บต้นนี้ว่าสิเก็บได้หลายปานใด ไปพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิเก็บให้เบิ่งก่อน นี่พี่น้อง ต้นเดียวเลยนี่ เกือบเต็มตะกร้า แต่ว่าบ่ทันได้เบิดเด้อ มันยังยังอยู่ ยังยังอยู่ เดี๋ยวไว้มาเก็บล็อตที่สอง ไป ข่อยสิให้ไปเบิ่งอีกแบบหนึ่ง ก็คือมันเป็นอีหยังก่อ มันเป็นต้นใหญ่แหม มันเป็นก็อีหยังก่อเป้า บักเขียบหนังแหม นี่ต้นมัน ใบใหญ่ๆ บักเขียบหน่วยใหญ่ๆ เอ้า หน่วยนี้มันคือหล่น บ่ นี่ มันหล่นแล้วมันเป็นหยังบ้างวะ ใช้หน่วยมัน มันออกหน่วยอยู่บ่ นี่พี่น้อง เป็นบักเขียบหนังแบบนี้ไหม โอ้ย แต่หน่วยใหญ่ๆ นี่ นี่ แต่ว่ามันบ่ทันได้สุกเลยนี่ พี่ ไผ โอ้ย พูนหน่วยพูน เห็นเนาะ บักเขียบ บักเขียบ บักเขียบหนัง แต่ว่าเพิ่นว่ามันสิใหญ่ไปได้กว่านี้อยู่ มันบ่ทันได้แก่ปานใด แม่นบ่เป้าเนาะ มันบ่ทันได้แก่ ต้นนี้บ่ทันได้หาเก็บ เขาเก็บไปเด้อ ไผ ต้นนี้มันตีแฮงบ่ ต้นนี้น่าจะบ่มสุกได้อยู่นะนี่
ตัวไต
ตัวใดวะ พี่น้อง ข่อยควรเก็บบ่สองหน่วยนี่ จะว่า เอ้า นี่ มันตีไป มันยังอ่อนอยู่บ่จักนี่เป้า นี่ ได้ เออ เออ เก็บมาเลย หน่วยนั่นตีแล้ว เก็บมา เออ นี่ หน่วยนี่ เออ นี่ตีของแท้ ตีคักตีแน่ จักแม่นบ่ดอก เออ เอาไปไว้ ใส่ตะกร้าไว้ พูน ทางพุ้นก็มีอีก อุ้ย หน่วยมันดกอยู่ใด เจ้าเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวบักเขียบใหญ่หนาบ่กล้าเก็บว่ะ เก็บแต่บักเขียบน้อย อันนี้ก็บักเขียบน้อยอีกสองต้น เวียนหัวเลยเด้อ ย่างบ่ พี่ ดกแฮง ไปเดี๋ยวข่อยสิเก็บต้นนี้ก่อน จากบักเขียบก็สิมาเก็บบักสีดาตัวบัดนี้ กองมาให้หน้าบัดนี้ อีหล่ากองมาเร็ว กองมา เออ เออ ทับพี่ ทับพี่ อ้าย เอาบ่ฮอด เอาบ่ฮอด อีกได้นี่ นี่ หน่วยมันก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด เพราะว่าปลูกแบบธรรมชาติเฮานี่แหม นี่ เออ นี่ ใส่ ไดมันบ่มีหน่วยแล้ว มันมีแต่แก่แล้ว มันทันได้สุก ไปเบิ่งฝั่งพุ้น สองหน่วย เออ สุกบ่ในนั้น เอ้ย มีอีกบ่ ปีนบ่ ดูสถานการณ์ ใส่ ข้างเทิงมีอยู่ โอ้ ปีน ปีน ต้นน้อยๆ ก็ปีนได้เด้อพี่น้อง ปีน ปีน ใส่ พู้นอยู่ปลายโตะยอดมันก็มี เบิดละมั้ง โอ้ย มันสิตกเด้
โห ต้นไม้
เบิดละมั้ง ตั้งสูงๆ นี่พี่น้อง หน่วยมันกำลังแก่ๆ เพราะว่ามันบ่ได้ใส่ยา แล้วฟ้าวเก็บกิน มันเป็นแมงไหมพี่น้อง นี่พี่น้อง เต็มกะต่าเลย สามต้น ได้บักเขียบหนังมาหน่วยหนึ่ง จักแม่นมันแก่หรือจักมันจะได้ ข่อยก็เบิ่งบ่ฮู้ นี่ มื้อนี้ข่อยก็สิเอาไปบ่ม แม่บอกว่าให้เก็บเรือไปบ่ม แล้วก็ได้บักสีดา อันมันเป็นแมงมาสามสี่ห้าหน่วย มันแก่แล้วเด้นี่ เบิ่งหน่วยหน่อยๆ มันยังนี่ ไปละพี่น้อง เดี๋ยวถามมาเบิ่งว่าบ่มจักมื้อมันจั่งสิสุก ไปละจ้า